พื้นที่ต่างจังหวัดเนี่ยอย่างแรกเลยสปสช.บอกกับผมว่า จะต้องมีการสำรวจก่อนว่าในแต่ละตำบลเนี่ยมีผู้สูงอายุที่อยู่ในภาวะพึ่งพิงที่จะต้องการเข้าไปอยู่ในพื้นที่แบบนี้มากน้อยแค่ไหนหลังจากนั้นนะครับก็จะมีการหาสถานที่เพื่อจัดทำเป็นสถานชีวาภิบาล อาจจะใช้สถานบริการอื่นๆภาคเอกชนภาคประชาสังคมที่มีความพร้อมหรือใช้วัดคุณผู้ชมดูไม่ผิดครับใช้วัดมาเป็นสถานที่รองรับผู้สูงอายุภาวะพึ่งพิงอันนี้ก็เลยคิดกันว่าถ้าเป็นผู้สูงอายุระยะสุดท้ายเนี่ยสามเดือนหกเดือนท่านเสียชีวิตก็คือประกอบพิธีกรรมที่วัดเลยอันนี้
ค่ะ
อันนี้ก็มีตั้งข้อสังเกตแบบนั้นแต่เขาบอกว่าทางวัดนี่มีความพร้อมนะครับเจ้าอาวาสหลายวัดเนี่ยก็อยากจะรับผู้สูงอายุไปดูแลงบประมาณที่จะใช้เนี่ยคืองบบัตรทองปีหกเจ็ดครับวันที่สิบแปดธันวาคมนี้ทางสปสช.ก็จะมีการประชุมคณะกรรมการผู้เกี่ยวข้องหลายส่วนเพื่อที่จะขอความชัดเจนในเรื่องนี้นะครับลองไปฟังนะครับว่าทางด้านของคณะกรรมการพัฒนาสุขภาพแห่งชาติซึ่งเป็นกลไกหลักในการดูแลเรื่องระบบสุขภาพกับสปสช.วางแผนเรื่องนี้ไว้ว่ายังไงครับ
สิ่งที่เรามองไปในระยะเริ่มต้นก็คือว่าเราน่าจะนำเอา วัดซึ่งเป็นหน่วยงาน เป็นองค์กรที่ใกล้ชิดประชาชนอยู่แล้วแล้วก็มีความตั้งใจที่จะดูแลประชาชนอยู่นะครับซึ่งตอนนี้การการนำร่องต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ที่หน่วยงานที่เป็นวัดในเขตต่างๆซึ่งเราจะนำร่องแล้วเรียนรู้ในส่วนของวัดเนี่ยนอกเหนือจากสถานที่ที่มีอยู่แล้วแล้วก็ วัดเองต้องยอมรับว่ามีทรัพยากรมากมายนะครับซึ่งทางท่านเจ้าอาวาสจำนวนไม่น้อยเนี่ยท่านก็มีความตั้งใจที่อยากจะดูแลประชาชนใน พื้นที่ของท่านนะครับงั้นสิ่งที่ภาครัฐจะต้องสนับสนุนก็คือเรื่องเกี่ยวกับ caregiver ที่มีความเป็นมืออาชีพสามารถจะดูแลได้
เรามีการเตรียมความพร้อมเดี๋ยวจะเข้าประชุมบอร์ดวันที่ สิบแปด นี้นะครับที่จะออกกติกาการเงินเข้ามาเสริม โดยที่คำว่าสถานชีวาภิบาลเนี่ยคือจุดไหนก็ได้ที่มีความพร้อมในชุมชนที่จะตั้งเป็นสถานชีวาภิบาล แต่สิ่งที่บอร์ดกำลังจะ อนุมัติในวันที่ สิบแปด ก็คือจะมีหน่วยงานต่างๆ เข้าไปดูแลสถานชีวาภิบาล อาจจะเป็นในรูปของหน่วยบริการในระบบมูลนิธิต่างๆ เข้ามา อาจจะใช้เป็นวัดก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นสถานพยาบาลอื่นๆ ที่มีความพร้อมในการให้บริการในต่างจังหวัดเนี่ยจริงๆ เราไม่ได้ดูเป็นเดือน เราดูจำนวนคนที่ต้องดูแล อย่างเช่นหนึ่งตำบลที่เราลงไปดูเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยคนที่ต้องลงไปดูเนี่ยนะครับเราจ่ายเงินเข้าไปเนี่ยท่านจะมีเงินประมาณสักล้านสองล้านบาท แล้วท่านก็จ้าง caregiver มาประมาณ ห้าแสนบาท นั่นก็มีเงินเหลือประมาณ ห้าแสนบาทในการซื้ออุปกรณ์อะไรไปดูแลผู้ป่วย ดังนั้น ถ้าในบริบทของต่างจังหวัดเนี่ยจริงๆเพียงพอ
ในเบื้องต้นที่รัฐบาลบอกว่าจะใช้วัดเนี่ยดูเหมือนว่าวัดจะกลายเป็น quick win ของรัฐบาลเลยครับคุณบุษรินในการที่จะทำให้นโยบายสถานชีวาภิบาลเนี่ยประสบความสำเร็จแต่เรื่องเงินนี้ก็น่าน่าน่าสนใจว่าเขาจะจัดการกันยังไงจะเบิกจ่ายกันยังไงแล้วก็เรื่องคนถ้าสมมติว่าใช้วัด Caregiver ที่จะต้องสร้างบุคลากรเหล่านี้ไปดูแลผู้สูงอายุที่จะมาอยู่ในวัดเนี่ยจะเป็นยังไงถ้าวัดสวยๆก็น่าไปอยู่ใช่ไหมคุณบุษรินแต่ถ้าวัดไม่สวยเนี่ยไม่คง
ใช่กำลังคิดกำลังคิดอยู่ว่าต้องไปถามคนอยู่ด้วยนะว่าเขาโอเคไหมกับการไปอยู่วัดรวมถึงเจ้าอาวาสหรือว่าคนที่อยู่วัดเนี่ยเขาโอเคไหมกับการที่มีผู้สูงอายุไปอยู่เนี่ยจะต้องทำประชาพิจารณ์หรือเปล่าคุณวชิรวิทย์
ไม่มีใครไปอยู่ ผมคิดว่าถ้าในชุมชนเนาะเขาคงหาพื้นที่ที่จะรองรับผู้สูงอายุถ้าไปอยู่รวมกันเนี่ยมันก็จะไม่ต้องต่างคนต่างดูแลถ้าคิดคิดในมุมนี้ก็น่าสนใจนะครับวัดก็อาจจะเป็นทางเลือก
อ่า เพราะว่าวัดมันกระจายอยู่เยอะในชุมชนนะคะ
ใช่